สำหรับการเลี้ยงในตู้ปะการัง โกรฟโพลิปต้องการค่าน้ำที่เหมาะสมดังนี้ อุณหภูมิ 25-28 องศาเซลเซียส ค่าความเค็ม 33-35 ppd ค่า pH 8.0-8.4 อัลคาไลน์ 8-11 dKH แคลเซียม 380-450 ppm แมกนีเซียม 1,250-1,350 ppm ไนเตรตต่ำกว่า 20 ppm ฟอสเฟตต่ำกว่า 0.25 ppm เรื่องแสงสว่างนั้น โกรฟโพลิปชอบแสงปานกลางถึงแรง ประมาณ 75-150 พา แต่สามารถทนต่อแสงที่หลากหลายได้ ตั้งแต่แสงอ่อนจนถึงแสงแรงมาก สิ่งสำคัญคือกระแสน้ำ โกรฟโพลิปชอบกระแสน้ำปานกลาง ไม่แรงจนเกินไป เพื่อให้โพลิปขยายตัวได้อย่างสวยงามและไม่พับ